สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปค่ะมื้อนี้พี่ตุ๊กตานะคะ เตรียมพร้อมสิพาพี่น้องไปตะลุยหิมะค่ะ ไปค่ะไปนำกันจ้า ซ่อนนะพี่น้อง หิมะหวา <laughs> อันซ่อนอีปาเดวิดพุ่นค่ะ ไถหิมะอยู่ทางนอกพุ่น สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดาม Hans เช่นเคยค่ะ มื้อนี้เห็นบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> พี่ใส่ชุดสิมารบกับหิมะเลยมื้อนี้สิพาพี่น้องทัวร์หิมะค่ะ อืม พ่อใหญ่จอดรถจนบ่เห็น เห็นบ่ ทางสวนแอปเปิลโอ้ นี่ติค่ะ เฮ็ดทางพอจักหลอก เอาอันรถ เกตหิมะหน่อยไถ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 เห็นบ่เฮ็ดเป็นทางออดลอดไปพี่น้องมึงลอง เห็นบ่ค่ะพุ่นทางลงรถหม่องพี่พาไปเก็บเห็ดตะกี้ อุ้ยเบิ่ง เบิ่งสวนอัน บักราสเบอร์รี่เพิ่น เหลือแต่ซากลาง พุ่นน่ะ จำได้บ่หม่องนี่พี่เคยเคยขี่อันสกูตเตอร์ขี่มอไซค์คันใหญ่ๆนะบึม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 มาเลาะหลังบ้านมึงติ มึงติพี่น้อง มึงติค่ะ พุ่นน่ะ ว้าว อู้เห็นบ่ หม่องให้อาหารนกพุ่นนะคะเป็นดงเป็นเป็นป่าน้ำแข็งเลยค่ะพี่น้อง สวยจังเลย หิมะบนยอดสน ห่วยหิวข้าวแล้วเด้บาด หิมะบนยอดสนสวยมากๆเลย พี่น้องอันแห้งงาม พี่น้องว่างามว่าคือดอกไฟเนาะค่ะเห็นบ่ คือดอกไฟเฮ็ดเป็นห้อยจากหลอกไป <laughs> พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยว หิมะหิมะมาเด้อมาเบิ่งหิมะน้ำปิดตุ๊กตาเด้อค่ะ พี่น้องมึง ปื๊ดที่เถอะ นะ ว้าวว้าวว้าว <laughs> คือทางอันนั้นเนาะ คือทางขี่อัน แบบเขาจะไถไปนั่นนะไถในรถน้อยๆ เห็นไหมคะ งามอยู่พี่น้องแต่ว่าเสียที่แต่ว่ามันลำบากเนาะ สัญจรไปมารถก็ขับลำบากเลยพี่น้องลื่นแบบถนนก็ลื่นจังซี่นะ คุณเห็นบ่ ยาวยาวลง อืม <laughs> ไปไปต่อเฮา ไปเบิ่งทางหน้าบ้าน พี่น้องเขาจากภาคว่ามันภูเขาเบิ่งล่องค่ะ พูดมองพี่ไปเก็บเห็ดตะกี้พูดทางหลังลงรถพี่ไปเก็บเห็ดตะกี้ นี่มีแต่น้ำแข็ง ทะเลน้ำแข็งค่ะ นี่เราความมหัศจรรย์เนาะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองไทยเฮาบ่มีอยู่ บ้านเพิ่นบ่อึดนะคะเบิ่งติละพุ่น ทางหน้าบ้านเนาะ พี่สิเฮ็ดอันเดี๋ยวมื้อหน้าพี่สิซื้ออัน เฮลซ์บลูบอยน้ำแดงมาราดเฮ็ด ปั่นเป็นอัน โตการ์ตูนใหญ่ๆเนาะ เทน้ำแดงราด คือสิแซ่บกว่าใส่นมข้น <laughs> ไปไปไปบ่ไหวหนาวหนาวหนาว เข้าบ้านเข้าบ้าน พามาชมหิมะพุ่น ครึ้มค่ะพี่น้อง ครึ้มมันก็เลยบ่มีแสงเนาะ ว้าวว้าวว้าว ต้นสน หิมะหิมะ snow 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 อืม ดูเนาะ โอ้ยาวยาวลงมา เดินต่อเพียงหัวเข่าพี่น้องเพียงหัวเข่าเลยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อจ้าพี่น้อง จังพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ